ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องฮืนพากันลุกกันตื่นเถิดพี่น้องชาวไทยซอยกันสร้างประชาธิปไตยให้สมบูรณ์มุ่นมั่งสิกินเดินนอนนั่งให้สำนึกตึกต้อง อย่าทำไหลเจ้าของเบียดเบียนคนอื่นเห็นเพิ่นดีมีลืนอย่าไปคิดอิจฉาศีลสมาธิปัญญารวมกันสามฝ่ายประชาธิปไตยสมบูรณ์ได้ง่ายง่ายปฏิบัติขัดเกลาตามเหตุของของเฮาวิถีชีวิตมันสวดมนต์เป็นมิตรวิปัสสนา เมื่อมันเกิดปัญญากิเลสบางทางแมนนี่แหละคือโตแกนประชาธิปไตยเสมอภาคหญิงชายเสรีเทียมโทเกิดมีแม่มีพ่อเข้ารบย้ำเกง บ่ต้องเป็นนักเลงอันธพาลหันคุม รวมสังคมล่วงกลุ่มสั่งแต่ความดี ตามวิธีพ่อเพียงพระองค์ท่านตรัสสั่ง พอดีแล้ว แม่นว่า นอนายสาธุเด้อขันมือสิบนิ้วนางก็ยกใส่เก่าไว้เหนือเกศเกษายกใส่เก่าขันเหนือเกศเกษาเถิดทุนองค์ราชาพ่อผู้มีพลเจ้าทั้งองค์เงาราชินีพระแม่ได้ประยุรญาตพร้อมท่านออกไปท่านพระองค์ขอโอกาสเด้อแม่นกระโปรงลองส่งทางอีสานกระโปรงลองส่งทางอีสานเป็นลำก่อนโบราณเหตุประเพณีเขาจังพากันเว่าว่าลำก่อนลำคูกันว่าว่าลำก่อนลำคูมีหญิงชายต่อสู้เคียงอากูแข่งขันขึ้นทีแรกเด้อแม่นว่านั่นต้องกูละเนาะว่านั่นต้องโอโอละเนาะจังแม่นแนวนำหมอแอลละโอแลนใส่ลำสมัยเด้อแม่นเดียวนี่คันมีแค้นขาดเป่าแน่คุณพ่อจังขยะผู้เยงเท่าลำเข้าใส่กันแบบนี้นั่นหมอลำเดียวลำก่อนแบบนี้นั่นหมอลำเดียวลำก่อนไม่สัญญาสลับซ้อนอวยลงไล่เตยแน่คุณพ่อบอกให้เลยไปด่าหน้าที่จับกัดเขตเหตุพอลำเมื่อนี้จังมีขอบอกใครนี่ละพอการส่งเสริมสังคมให้อยู่ได้เพิกแผ่นพลเมืองอยู่ได้เพิกแผ่นพลเมืองสามัคคีกลมเกี่ยวซอยเลือกัวฟืนยกเอาพงเดอวิหารกึ่งกาลุณาเพื่อแผ่บริสุทธิ์พ้องแผ้วถึงด่านยุติธรรมเลือกผู้นำเด้อแม่นทองที่ให้ใจที่ถึกตองทองที่ใจที่ถึกตองยาสิเอาเงินทองไปใจกินสินใจรักศักดิ์ศรีเด้อแม่นเฮาบางซื้อเสียงมีคุณค่าเด้อพอเด้อซอยกันพัฒนาเศรษฐกิจซอยแก้ปัญหามุ่งสวยสางมีส่วนบนเด้อแม่นส่วนล่างประสานซอยอำนวยผลองค์สมเด็จผู้มีพรเศรษฐกิจพ่อเพียงน้อมนำมาทำด้วยหางอคุยเด้อแม่นมาเลี้ยงละผ้าแค่สิบ่จม เอินมาควยขึ้นถงล้นนะลงเรียกร้องดังกงทงอีสานบ้านตั้งบ้านขันบ้านตั้งดินดำบ้านตั้งบ้านบ้านตั้งดินดำลำไอ้หมอนละข้างทองทองก่อนมาลำเพิ่มแน่คุณพ่อมาลำเสริมลำสางลำสั่งขยายไทยยิ่งใหญ่เรียกประชาธิปไตยให้คนหูอยู่แล้วอย่าสนเซลเสียงกุนเสียงกุนอย่าสนเซลเสียงกุน